สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กิ๊กนะคะจาก Propodyssey Agency นะคะ วันนี้กิ๊กอยู่แถวสาทรนะคะ จะพามาชมห้องนี้นะคะ เป็นห้อง Duplex Penthouse อยู่ชั้น 40 41 นะคะ 2 ชั้นเป็น Duplex 462 ตารางเมตรนะคะ ส่วนเรื่องห้องนอนห้องน้ำเนี่ย ก็แล้วแต่ท่านจะมาดีไซน์เองเนาะ เพราะว่าห้องนี้ขายแบบ Bare Shell นะคะ ก็คือลักษณะตามวิดีโอนี้เลยเนาะ เป็นแบบว่าอิฐอิฐปูนปูนมาเลยนะคะ มีการเดินระบบน้ำระบบไฟไว้ให้แล้วนะคะ นอกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่ของเจ้าของท่านใหม่นะคะ ที่จะมารังสรรค์นะคะ มาดีไซน์นะคะ ตามแบบของท่านเองนะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่ยูนิคนะคะ คือเป็นห้องที่ลักษณะ bare shell เนี่ยหายากละในปัจจุบันนะคะ ส่วนมากก็จะขาย ถ้าเป็นลักษณะของคอนโดเนี่ยก็จะขายในลักษณะแบบ พร้อมอยู่แล้วนะคะ ห้องนี้นะคะก็เหมาะกับท่านที่ไม่อยากได้แบบคอนโดที่เหมือนใครเนาะ อยากได้ดีไซน์ ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ตกแต่งเป็นดีไซน์ของตัวเองนะคะ มีสถาปนิกนะคะ มี interior design เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่ใจกลางสาทร ชั้นที่เราเห็นเนี่ยคือชั้นที่ 40 นะคะ เป็นห้องมุม มันจะมีทั้งหมด 4 ห้องเนาะ Duplex Penthouse นะคะ ง่ายๆเลยก็คือมุมละห้องนะคะ วิวทางด้านนี้มันจะหันไปทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แต่เราจะกับห้องนี้มันจะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ชัดมาก เพราะว่า ตึกสูงบางหลายตึกก็จะเห็นอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นไม่ชัด เพราะว่ามันเป็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นวิวเมือง ห้องนี้เนี่ยมีที่จอดรถมาด้วยนะคะ 4 คัน ท่านก็สามารถดีไซน์เองได้ว่าตรงไหนจะเป็นอะไรเนี่ยนะคะ มีการเดินท่อน้ำเอาไว้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นครัวนะคะ ตรงไหนเป็นห้องน้ำได้นะคะ เป็นครัวเปิด ครัวปิดนะคะ ด้านล่างเนี่ยหลักๆเลยเนี่ย อาจจะเป็นห้องรับแขกนะคะ ครัวฝรั่ง ใหญ่ๆนะคะ สถานที่ทำงานห้องทำงาน อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนวิวอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวิวที่หันหน้าไปชนถนนสาทรนะคะ ทางด้านซ้ายเป็นโรงแรม นะคะ สูงกว่าเรานิดหน่อยเนาะ น่าจะสูงกว่าเราอีกสัก 4 ชั้นนะคะ ตรงนี้เป็นถนนสาทรนะคะ ห้องนี้ต้องบอกว่าขายความแร ความยูนิค ความไม่เหมือนใคร ในหลายๆด้านนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องที่แบบเป็น bare shell ท่านมาดีไซน์เองนะคะ เป็น type ที่เป็น Duplex Penthouse นะคะ แล้วอยู่ชั้นที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ 40 41 เป็นคอนโดที่เก่าแล้วเนาะ เป็นคอนโดอายุเยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แต่ maintenance ดี เป็นคอนโดที่อายุเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็จะได้ space แบบเกือบ 500 ตารางเมตร เป็นบ้านใจกลางสาทรสีลม นะคะ พร้อมกับที่จอดรถนะ fix เลยนะคะ 4 คัน ตรงนี้คือชั้นที่ 1 นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาดูตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของบันได ที่จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอเคนะคะ จบกันสำหรับชั้นนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กพาขึ้นไปดูชั้นที่ 2 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้กิ๊กก็อยู่ที่ชั้นที่ 2 ของตัวห้อง Duplex Penthouse ห้องนี้แล้วนะคะ ระเบียงเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นที่ 2 นะคะ 460 กว่าตารางเมตรเนี่ยก็เป็นระเบียงไปประมาณสัก 60 ตารางเมตรเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวห้องเนี่ย ก็คือประมาณ 400 ตารางเมตรนะคะ ขึ้นมาตอนนี้ยังไม่ร้อนนะคะ ลมดีด้วยอาจจะเพราะว่าอยู่ชั้นสูงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ นี่ ก็ไม่รู้จะอธิบายหรือบรรยายอะไรมากนะคะ เพราะว่า ห้องมันโล่งๆเนาะ อาจจะพาดูวิวเยอะๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันกิ๊กถือว่ามันเป็นห้องที่เป็นห้อง rare นะ คือห้องที่ไม่ได้มีแบบบนตลาดเยอะมากเท่าไหร่ ด้วยไซส์ด้วยนะคะ ด้วย location ด้วย แล้วก็ด้วยความว่าเพราะมันเป็น ตึกอายุ 30 ปีแล้วเนาะ มันถึงมีห้องขนาดใหญ่ ลักษณะแบบนี้ที่อยู่ใจกลางเมืองได้นะคะ ตรงเนี้ยมันมีทั้งหมด 4 ห้องใช่ไหมคะ มีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีคนอยู่แล้วทั้ง2ห้องนะคะ ส่วนฝั่งของเราเนี่ย ห้องฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเขากำลังรีโนเวทอยู่นะคะ มีช่างอยู่ แล้วก็มีห้องนี้ที่ว่างเนาะ ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมดีมากนะคะ ตอนนี้ประมาณสักน่าจะบ่ายสามเนาะ บ่ายสองกว่าบ่ายสาม ตัวห้องก็เป็นคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็ต้องมา redesign นะคะ มาตกแต่งเองนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่อยากมีคอนโดใจกลางเมือง แล้วก็เป็นแบบคอนโดที่แบบขนาดใหญ่หน่อยนะคะ ไม่เหมือนใคร นะคะ อาจจะมีแบบแขกจาก ใช้ไว้รับแขกจากต่างประเทศนะคะ หรือว่า Lifestyle ชอบแบบอยู่ในเมืองห้องใหญ่ นะคะ ชอบชมวิวนะคะ ชอบวิวสวยๆ ห้องสูงๆนะคะ แบบนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลย ส่วนทางที่ตึกเนี่ย คิดว่า Facility เขาก็ยอดเยี่ยมนะคะ มีสนามเทนนิสนะคะ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีฟิตเนสขนาดใหญ่ แล้วก็มีห้องสมุดนะคะ มีห้องเด็กเล่น นะคะ อยู่ใจกลางสาทรนะ ชื่อคอนโดสาทรการ์เด้นนะคะ โอเค สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะเข้าชมห้องนี้นะคะ ก็ติดต่อกิ๊กได้นะคะ ตลอดเวลา สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ